เตรียมให้น้ำมันเดือดน้ำกำลังเดือดค่ะเดี๋ยวกำลังสิใส่ใบมะขามอ่อน หอมๆสมๆนะคะ เนี่ยไปเด้อใบมะขามอ่อน เอิด นี่ก็สิเป็นมะพริกนะคะมะพริกกระเทียม หอมแดง ตำให้มันแหลกแล้วก็เอาใส่ หม้อ นี่ค่ะพี่น้อง พริก ใส่ลงไปจ้ะ อืม นี่ค่ะอันนี้ก็คือเอาอึ่งลงไปแล้วนะคะ กะ รอให้ อึ่งเปื่อยก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะอึ่งนี่ต้องใช้เวลาในการต้ม กบๆเนี่ยจักหน่อย ก็อาจจะประมาณสิบห้านาทีนะคะ หรือว่าสังกาอาจสิเกินสิบห้านาทีอยู่นะคะแล้วแต่ว่าอึ่งช่วงนี้มันเป็นจั่งใด บางเทื่อมันก็ต้ม บ่คาวเดียว มันก็ อาจจะเฮ็ดให้เปื่อยเร็วนะคะอันนี้เดี๋ยวเราลองมาตั้งเวลาเบิ่งก่อน ว่าสิจักนาทีนะคะมันจั่งสิเปื่อยและกินพอดีนะคะ หม้อกำลังเดือดค่ะ ค่ะ อันนี้คือ รอเวลาให้มันเปื่อยเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยค่ะสีโจโดเจแดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อึ่งไข่เด้อค่ะอึ่งไข่มึงติล่ะ เฮ้ แป๊ดหอมๆต้มใส่ใบมะขามอ่อน นัวเข้ากันอีหลีพี่น้องเอ้ยโอ้ย อันนี้คือมันกำลังเริ่ม สิสุกแล้วค่ะมันก็สิแตกท้องมันก็สิอันนั้นออกแน่จักหน่อย อ้าวเดี๋ยวถ่ายมันสุกกันค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะอึ่งไข่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่ เอ้ย ไข่เต็มท้อง มีแต่ไข่เต็มท้องเท่านั้นเลยค่ะไปเด้อมันๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะกำลังเปื่อยค่ะ เจ้าหน้าที่ดอกบ่ฮู้คือกันมื้อนี้ <laughs> เวียกหลายนะคะแต่ว่าที่แน่ๆก็ เกือบราวๆประมาณเกือบยี่สิบกว่านาทีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิต้มแล้วนะคะกว่ามันสิเปื่อยเนาะอันนี้คือ อึ่งไข่หลังฝนค่ะ ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนส้มๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ เท เดี๋ยวพี่น้องเด้อ โอ้ไอหอน ฮึบ โอ้ไอหอนค่ะค่ะ